ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงช้างเผือกหนึ่งในล้านจะเจอ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชาวราศีเมถุน ดวงใหญ่บุญหนักศักย์ใหญ่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน คนเกิดราศีเมถุนนึกว่าบังเอิญหรือยังไงนะผมที่เกิดราศีนี้ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรปัญหาต่างๆก็คือปกปิดซ่อนเร้นไม่โชว์ นะผมเรื่องราวต่างๆท่านพยายามหลบหลีกกับปัญหาต่างๆไม่พร้อมที่จะปะทะไม่พร้อมที่จะไฟไม่พร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอ็มเพส นะผมรุ่งโรจน์ประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนนับดวงชะตานี้จริงจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินใครบางคนจะเข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็แพ้พ่ายด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเรื่องการชิงไหวชิงพริบไม่เป็นสองรองใครนะผมเรื่องหนี้สินต่างๆบอกได้เลยว่าไม่นานไม่ช้าก็แก้ไขได้นะเพราะว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความตั้งมั่นอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ก็จริงแต่ปัญหาต่างๆก็รีบแก้ไขคลี่คลายก็เป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าดวงดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา เป็นคนเก่งเป็นคนมีอำนาจบุญบารมีวาสนาแต่ซ่อนนับซ่อนเร้นเอาไว้ไม่ยอมบอกใคร นะผมการที่ท่านจะได้เจอสิ่งดีๆท่านต้องควรที่จะต้องเจอ partner ที่ดีก่อนเพราะฉะนั้นไม่นานไม่ช้าจะมีสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผม เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมตกตำแหน่งเฮลั่นรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสงค์เร็จ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคนะผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะผมฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว นะครับเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะผมผู้มีบุญกุศลวาสนาครับคอยสอดส่องหาช้างเผือกนะผมท่านเป็นหนึ่งในล้านที่ซ่อนอยู่เอาไว้นะไม่มีใครรู้พยายามหาแล้วตกตำแหน่ง Hermit ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะได้ค้นพบได้พบได้เจอดวงชะตาช้างเผือกแบบท่าน นำพาซึ่งความสำเร็จจะเป็นดวงดาวอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร รับดวงชะตานี้เปรียบเสมือนราชสีห์มานอนซบตักมีใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะผม เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ถึงเวลาแล้วซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับ ขอทำนายว่าดวงนี้ยิ่งใหญ่ดวงช้างเผือกหนึ่งในล้านจะเจอ
ดวงชะตาราศีเมถุน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะได้พบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทั้งในด้านการงานการเงิน และการศึกษามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการงานของชาวราศีเมถุน คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นอย่างมาก เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือนำเสนอไอเดียที่คุณเก็บไว้มานาน ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำงาน ในบริษัทโฆษณาคุณอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ ในการทำแคมเปญที่แหวกแนว และน่าสนใจ ซึ่งสามารถดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีหรือถ้าคุณทำงานในสายไอทีคุณอาจจะคิดค้นแอปพลิเคชันใหม่ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างลงตัว อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าในช่วงนี้คุณควรใช้ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดเด่นของชาวราศีเมถุนให้เป็นประโยชน์ พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจ ในช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณได้รับโอกาสในการก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน อาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แสดงถึงความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชานี่เป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ ด้านการเงิน ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรับผิดชอบ และวินัยจะส่งอิทธิพลให้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นอาจจะเป็นค่าซ่อมรถยนต์ที่เสียกระทันหัน หรือค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัวสิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของตัวเอง อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ทบทวน และวางแผนการเงินของตัวเองใหม่ คุณอาจจะเริ่มทำบัญชีรายรับ รายจ่ายอย่างละเอียดเพื่อดูว่ามีค่าใช้จ่ายใด ที่สามารถตัดทอนลงได้บ้างหรืออาจจะเริ่มวางแผนการออมเงินอย่างจริงจังโดยการกันเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมทันทีที่ได้รับเงินเดือน ในช่วงกลางเดือนดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการเงินคุณอาจจะได้รับโอกาสในการหารายได้เพิ่มเติมเช่นงานพิเศษ หลังเลิกงานหรือโปรเจกต์ฟรีแลนซ์ ที่น่าสนใจนี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ใช้ความสามารถในการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์ในทางการเงิน ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะได้รับข้อเสนอให้เขียนบทความให้กับนิตยสารออนไลน์ หรือรับงานแปลเอกสารในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรายได้แล้ว ยังเป็นการพัฒนาทักษะของคุณอีกด้วย ในช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจจะเป็นโบนัสพิเศษ จากที่ทำงานหรือเงินก้อนที่คุณรอคอยมานานจะเข้ามาในช่วงนี้อย่างไรก็ตามคุณควรใช้เงินก้อนนี้อย่างชาญฉลาดอาจจะนำไปลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวหรือนำไปชำระหนี้ที่มีอยู่ให้หมดไป ด้านการศึกษา สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างมากดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารและการเรียนรู้จะส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกว่ามีพลังและแรงบันดาลใจ ในการเรียนมากเป็นพิเศษนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการทบทวนบทเรียนหรือเริ่มต้นโครงงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยคุณอาจจะตัดสินใจเริ่มทำวิทยานิพนธ์ หรือโครงงานวิจัย ที่คุณสนใจมานานหรือถ้าคุณเป็นนักเรียนมัธยมคุณอาจจะเริ่มเตรียมตัวสำหรับการสอบปลายภาคหรือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างจริงจัง ในช่วงกลางเดือนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมด้านความสัมพันธ์นี่อาจเป็นโอกาสดีในการทำงานกลุ่ม หรือโครงงานร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นคุณจะพบว่าการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนดาวเสาร์อาจส่งผลให้คุณรู้สึกกดดัน หรือเครียดกับการเรียนมากขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่ามีงานหรือการบ้านมากเกินไปหรืออาจจะกังวลเกี่ยวกับผลการเรียนของตัวเองในช่วงวอนนี้สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการพักผ่อนอย่าลืมหาเวลาผ่อนคลายและทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบบ้างเพื่อลดความเครียดและรักษาสุขภาพจิตที่ดี ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคโชนและความเจริญรุ่งเรือง จะส่งผลดีต่อยอดขาย และการเติบโตของธุรกิจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาสนใจสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้นนี่อาจเป็นผลมาจากการตลาดหรือโฆษณาที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้เริ่มออกผลคุณอาจจะได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้รับโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์คุณอาจจะพบว่ายอดการเข้าชมเว็บไซต์ และยอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารคุณอาจจะได้รับโอกาสในการเปิดสาขาใหม่ หรือรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่